ป้าสวัสดีค่ะเพื่อน มุมนี้มุมกาแฟของ Vivi นะคะ มาเด้อมะม่วง มะม่วงสุกคาต้นแล้วนี่ ถาดละ100นี่เอาบอเอาบอถาดละ100เวลาที่เรา Vivi มีบ้านสวนค่ะ เสร็จจากบ้านนี้ก็จะอาจจะไปทำสระปลาโคกหนองนา เรากลับมาอยู่เมืองไทยเราก็ต้องไป ปรับปรุงที่ดินของเรา ตอนนี้เราก็แบ่งให้น้องทำให้น้องทำให้น้อง สาวน้องชายทำเรามี กินมีใช้เราก็แบ่งให้ ญาติพี่น้องเราทำ ไป พอทำแล้วเวลาเราออกไปบ้านสวน ทั้งปลูกทั้งขายได้เงินค่ะ ปลูกฝังนี้ได้เงิน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้า Vivi มีที่ดิน 25 ไร่นะคะ ตรงไปเลยสันเขื่อนแถวสันเขื่อนอำเภอน้ำพอง นะคะ ปลูกมะม่วงก็ได้กินเขียวเสวย อันนี้มะม่วงใหญ่บ้านเรา ถาดละ100แหม ขายได้ เขาเหมาบางคนเขาก็เหมาเป็นต้นเนาะ ค้าขายได้เงินนะคะ ค้าความก็บอกแล้ว ใครค้าความ มีลูกหมดลูก มีเมียหมดเมียเด้อ สิบอกให้เด้อ มีเงินหมดเงินนะคะ แต่ทนายเขาไม่หมดนะคะ พวกคุณค้าความคุณไปจ้างทนายเขาก็ได้แต่เงินไปแล้ว มาปลูกมะม่วงขายคือ Vivi นี่ ได้เงินถาดละ100นี่3 โล 100ตอนนี้ <laughs> ให้น้องสาว นะคะ น้องสาวพี่สาว เขาไม่สนใจเลย ก็สนใจแต่การเกษตร บ่มีเวลาเว้านำคนพะนะ เราโทรกลับบ้านสวน เดี๋ยวเสร็จ สิ้นเดือนนี้ถ้าเสร็จ หลังจากขึ้นบ้านพี่ก็ไปไปมามาเรื่อยๆค่ะ บางทีก็ออกไปพักผ่อน ชมวิวธรรมชาติบ้านสวน แต่ปีนี้ที่ดินเฉพาะของ Vivi Vivi ไม่ให้ทำ ไร่อ้อย ยูคาก็จะให้ตัดออก ทำเป็นสิ่งสวยงามค่ะ ไปทำสระปลาขาย ใครจะเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงไป ไก่กระเติกกระเติก ออกไปบ้านสวนโคกหนองนา มีแต่ได้เงิน คนเรามันต้องกินต้องใช้ทุกวันใช่ไหม ปลูกผักก็ได้กินไง เหลือกินก็เก็บไปขาย เหลือใช้ก็ เก็บนะคะ มันก็ได้ เป็นพืชเศรษฐกิจทั่วไป ปลูกผัก สารพัดผัก ผักอะไรที่เราเก็บ กิน ผักติ้วผัก แพ้วผัก นอกผักกินถึง ยิ่ง ผักปัง กินถึงชั่วลูกชั่วหลานเลยผัก หวานหน่อไม้ หน่อไม้ก็ได้ขาย มะม่วงนี่ เหลืออยู่ถาดเดียวนี่ก็เลยเอามาไว้ให้ คุณ ฝรั่งเพิ่นกำลังจะสุกแล้วนะเห็นไหม เหิมเหิมหามหาม <laughs> มะม่วง สามีก็ชอบกินสุกๆเนาะพวกเราชอบกินมะม่วงดิบยำยำยำเปรี้ยวปากยำใส่ กุ้งสด หอมหัวแดงพริกอุ้ย น้ำลายไหล นะคะ ฝากบอกเพื่อนอย่าไป หลงกลกับ คนนะคะยิ่งพวกคนอื่นเขาไม่มีใครมาสนใจหรอกทั่วโลก เขาสนใจแต่ว่าสนใจแต่พวกไอ้ ยูทูบแบ้สายนั่นแหละสายนั่นแหละด่ากันไปด่ากันมา แล้วก็ ขู่กันไปขู่กันมาแล้วก็เสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียอกเสียใจไม่ขอแนะนำนะคะ ขออยู่ ขอนอนนาปลูกผักขายรวยรวยไม่รวยก็สวยได้